สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอการใช้ Google Workspace ในการบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ ซึ่ง Google Workspace ที่ผมใช้นะครับ จะมี Google Drive Google Doc Google Slide แล้วก็ Google Sheet รวมถึง Keep Note ด้วยนะครับ มาดูตัวแรกที่ผมจะนำเสนอนะครับ Google Drive นะครับ Google Drive ผมจะทำแยกเป็นโฟลเดอร์ไว้เลยนะครับ และโฟลเดอร์ที่แยกก็เป็นแยกช่วงของปีการศึกษานะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ปีการศึกษา สองห้าหกสอง ที่ผมมาบรรจุ จนถึงปีการศึกษาปัจจุบันก็คือปีการศึกษา สองห้าหกหก ในแต่ละปีการศึกษานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีทั้งในเรื่องของข้อสอบ การตัดเกรด บันทึกหลังสอน แผนการสอน การวิเคราะห์ผู้เรียน โครงสร้างรายวิชา มาตรฐานตัวชี้วัดต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นปัจจุบัน แล้วก็สามารถอัปเดตได้ตลอดเวลานะครับใน Google Drive ผมสามารถทำที่ใดก็ได้ อันนี้นะครับจากที่ทุกท่านสังเกตเห็นนะครับ ก็จะเป็นการทำจากในมือถือนะครับ ปีการศึกษาปีการศึกษา สองห้าหกสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างปีการศึกษาล่าสุดให้ดูนะครับ ว่าในปีการศึกษา สองห้าหกหก นะครับ ผมมีการอัปเดตข้อมูลอะไรบ้างแล้วนะครับ ซึ่งผมได้แยกเป็นโฟลเดอร์ของครูกับนักเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูโฟลเดอร์ของคุณครูก่อนนะครับ โฟลเดอร์ของคุณครูนะครับ ผมก็จะแยกเป็นเรื่องของการอบรม บันทึกหลังสอนนะครับ การประเมินขั้นเงินเดือน อุปกรณ์การเรียน แล้วก็รายงานผลการอบรมต่างๆ รวมถึงตารางเรียนตารางสอนต่างๆ ที่เกี่ยวกับของคุณครูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการอบรมนะครับ การอบรมผมก็จะจะทำเป็นตัว Google Slide ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งอบรมก็จะใส่ในเรื่องของการเกียรติบัตรเอ่ยทั้งเรื่องของภาพประกอบการอบรมเอ่ยนะครับ ผมจะนำใส่ใน Google Drive เก็บไว้เป็นแฟ้มนะครับ ส่วนบันทึกหลังสอนนะครับ ผมจะทำเป็นแยกเทอมนะครับ แยกเป็นปอตามชั้นที่สอนนะครับ บันทึกเป็นรายอาทิตย์ไว้ บันทึกในรูปแบบของไฟล์ Google Doc นะครับ ซึ่งผมก็ได้พัฒนาขึ้นมานะครับ มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาในเทอมสอง โดยการทำเป็น Google Form แล้วก็บันทึกไว้ใน Google Sheet นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ในส่วนของ Google Sheet นะครับ อันนี้ก็คือส่วนของคุณครูที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ ส่วนประเมินเงินเดือนพวกนี้ก็จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมก็จะทำแนบไว้ ก็คือจะเป็นเป็นหลักฐานมีร่องรอยนะครับ สามารถเช็คได้ตลอดเวลานะครับผม ต่อไปมาดูในส่วนนักเรียนบ้างนะครับ นักเรียนผมก็จะแยกเป็นระดับชั้นที่ผมให้ทำการสอนนะครับ ซึ่งในปีการศึกษานี้ผมสอนป สอง ป สาม ป สี่ แล้วก็ป หก โดยป สอง นะครับ ผมก็จะมีทั้งเทอมหนึ่ง เทอมสอง ที่เป็นบันทึกการเก็บคะแนนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคะแนนเก็บระหว่างภาคเรียน คะแนนสอบปลายภาคเรียนนะครับ ก็จะแยกเป็นเทอมไว้เลย ซึ่งทางป สอง นะครับ ที่ผมรับผิดชอบวิชาในการสอนก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ ผมก็จะเก็บคะแนนในส่วนของคะแนนระหว่างเรียนนะครับ เจ็ดสิบ คะแนน แล้วก็คะแนนปลายภาคเรียนคะแนนสอบนะครับ สามสิบ คะแนน รวมหนึ่งปีการศึกษาก็ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มนะครับ ตัดเกรดก็ตามระบบมาตรฐานทั่วไป หนึ่งถึง สี่ ส่วนในชั้นที่ผมรับผิดชอบเป็นประจำชั้นหลักนะครับ จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะนิดนึงก็จะมีทั้งในส่วนของข้อสอบด้วย แล้วก็ตัวปพห้าด้วย ซึ่งปพห้าของผมนะครับ ผมจะทำในรูปแบบของ Google Sheet ไว้เลย นะครับ Google Sheet ไว้เลยนะครับ โดยมีการเช็คข้อมูลเวลาเรียน เช็คข้อมูลพื้นฐาน ผลการเรียนต่างๆ ในรูปแบบเรียลไทม์นะครับ สามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลา นี่ก็จะเป็นในส่วนของ Google Drive นะครับ ที่ผมใช้แยก เป็นปีการศึกษา แยกไประหว่างครูนักเรียน แยกไประดับชั้นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูการใช้เจ้าตัว Google Doc นะครับ ว่าผมนำมาใช้เกี่ยวกับการบริหารจัดการชั้นเรียนอย่างไรบ้าง ในเจ้าตัว Google Docs นะครับ ผมก็นำมาใช้ในเรื่องของการ ทำทั้งในเรื่องของ พัสดุนะครับ เนื่องด้วยผมเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุ ประจำโรงเรียนนะครับ ผมก็จะมีการนำ Google Docs เนี่ยเข้ามาช่วยในการทำเอกสาร ซึ่ง ค่อนข้างสะดวกมากนะครับ เพราะผมสามารถทำที่บ้าน แล้วมาสั่งพิมพ์ที่โรงเรียนก็ได้ หรือจะแก้ไขแบบเรียลไทม์นะครับ แก้ไขแบบทันเวลาทันท่วงทีผ่านมือถือผมก็สามารถแก้ไขได้ รวมถึงการทำสื่อการสอน การทำเอกสารเกี่ยวกับชั้นเรียน การทำข้อสอบ ผมก็ใช้เจ้าตัว Google Docs นี่เข้ามาช่วย ถามว่า Google Docs คืออะไร ก็เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ก็คือ Microsoft Word เวอร์ชันออนไลน์แค่นั้นเองครับ เราสามารถเข้าผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ นะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นตัวข้อสอบ ตัว พี เอ ตัวข้อสอบต่างๆนะครับ ผมก็จะทำเก็บไว้ทุกครั้งนะครับ ก็คือเป็นคลังข้อสอบด้วย นะครับผมนี่คือการนำ Google Docs เข้ามาใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียนของผมนะครับ ตัวต่อไปครับ ตัว ตัว Google Slide นะครับ Google Slide ตัวนี้ ผมก็จะนำมาใช้ในการสร้างสื่อการสอนนะครับ รวมถึงการทำชั้นเรียน การทำรูปภาพประกอบ การบันทึกเกี่ยวกับการอบรมต่างๆ Google Slide นะครับ ถ้าจะให้เปรียบง่ายๆก็คือ Microsoft PowerPoint เวอร์ชันออนไลน์นะครับ ซึ่งคุณสมบัติก็เหมือนกับ Google Doc เลย ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้งานได้ทุกอุปกรณ์ อย่างในตอนนี้ที่ผมมาเสนอนำเสนออยู่ก็จะอยู่ในอุปกรณ์ของมือถือนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งอันนะครับ อันนี้นะครับเป็นสื่อการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งผมก็ใช้ นำมาจากสวทนะครับ นำมาจากสวทนำมาขึ้นลง Google Slide เพื่อที่ว่านักเรียนจะได้เห็นผ่านทีวีได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้อธิบายพร้อมกับยกตัวอย่างประกอบได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะนำไฟล์มาแนบใน Google Slide นะครับ แล้วก็เปิดผ่าน iPad นะครับ แต่ในอันนี้อันนี้ผมเปิดผ่านมือถือให้ทุกท่านดูอยู่นะครับ เนี่ยครับ มันก็สามารถที่จะซูมย่อขยายต่างๆได้นะครับ นักเรียนก็สามารถเห็นได้ชัดเจน ผมก็อธิบายเพิ่มเติมได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของที่ผมเคยเกริ่นนำนะครับ ในเรื่องของ การอบรมนะครับ การอบรม ผมก็ได้ทำการอบรมนะครับ อย่างนี้เป็นการประเมินวิทยาฐานะแนวใหม่ระบบ พี เอ นะครับ ผมก็ได้ไปเข้ารับการอบรม แล้วก็บันทึกข้อมูลการอบรมความรู้ที่ได้รับนะครับ ในรูปแบบ Google Slide ก็มีการบันทึกระหว่างการอบรมนะครับ ว่า มีความรู้อะไรบ้างนะครับ ที่เราเก็บมานะครับ มีความรู้อะไรบ้าง ก็สามารถที่จะมาเปิดดูย้อนหลังทบทวนได้นำมาประกอบการรายงานผลการปฏิบัติงานได้นะครับ ว่าปีนี้ ผมมีการ พัฒนาตนเองในรูปแบบใดบ้างนะครับ หรือแม้กระทั่งการนำมาทำเป็นรูปภาพประกอบกิจกรรมก็ได้นะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมนะครับ ผมค่อนข้างที่จะถนัดในการใช้ Google Slide ในการทำรูปภาพประกอบกิจกรรมนะครับ ง่ายกว่าการใช้ Google Docs นะครับ ก็เป็นรูปภาพประกอบกิจกรรมนะครับ ก็ อย่างอันนี้เป็นกิจกรรมโรงเรียนสีขาวนะครับ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขผมก็ใช้เจ้าตัวนี้เป็นตัวทำเอกสารนะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษเป็น เอ สี่ แล้วก็สั่งปริ้น ก็ง่ายนะครับ ง่ายสะดวกในการจัดวางรูปภาพนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ เป็นออนไลน์ด้วยครับ นี่ก็คือการใช้ Google Slide ในการจัดการเรียนการสอนของผมนะครับ การบริหารจัดการชั้นเรียน ต่อไปมาดูเจ้าตัว Google Sheet นะครับ Google Sheet Google Sheet ถ้าจะเปรียบนะครับ ก็คือ Microsoft Excel เวอร์ชันออนไลน์นะครับ ก็จะเกี่ยวกับพวกตาราง พวกการคำนวณต่างๆนะครับ อย่างอันนี้ที่ผมใช้ทุกวันเลยนะครับ และใช้เป็นประจำก็คือการเช็คเวลาเรียนนะครับ การเช็คเวลาเรียนนอกจากผมจะเช็คใน เอส เอ็ม เอส เอส แล้วนะครับ ผมก็จะเช็คเวลาเรียนใน Google Sheet ด้วยนะครับ อย่างวันนี้นะครับ วันนี้เวลาเรียนของเดือนมกราคมนะครับ ที่ผมกำลังอ่านอยู่นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด นะครับ นักเรียนผมมาครบทั้งหมด สิบสอง คน ผมก็ทำการ ติ๊กถูกนะครับทำการเช็คแบบเรียลไทม์ผ่านมือถือเรียบร้อยแล้วครับ โดยสามารถเช็คได้ย้อนหลังได้ตลอดเลยนะครับว่า สมมุตินะครับ ผมจะดูว่ายศกรเนี่ย นะครับ มีมาเรียนครบถ้วนไหมตั้งแต่เปิดเทอมมกรามาตั้งแต่วันที่สองนะครับ ซึ่งปรากฏว่ายศกรเนี่ยมาครบทุกวันเลย นะครับ ในขณะที่ธนกิจนะครับ มีลาป่วยหนึ่งวันในวันที่สองมกราคม แล้วก็ขาดหนึ่งวันในวันที่สามมกราคมนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ของเจ้าตัว Google Sheet ที่ผมนำมาใช้ หรือ ที่ผมใช้หลักๆอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือในตัวเรื่องของคะแนน คะแนนเนี่ยผมจะใช้เยอะมากนะครับ เยอะมาก เพราะว่า ผมโรงเรียนผมนะครับ เราใช้ ดี แอล ที วี ในการจัดการเรียนการสอน เราจะมีใบงาน ซึ่งตัวใบงานเนี่ยจะเป็นคะแนนเก็บระหว่างเรียนถึง เจ็ดสิบ คะแนนนะครับ เวลาผมทำใบฝึกหัดใบงาน ผมก็จะมาเช็คการส่งคะแนนของนักเรียนในนี้นะครับ อย่างนี้ผมให้ใบงานนักเรียนก็เต็ม สิบ คะแนนไว้นะครับ ใครส่งก็เต็ม สิบ ใครผิดบ้างก็ลดลงดันลงไปเป็น เก้า คะแนนนะครับ ใครไม่ส่งก็ว่างไว้ แล้วก็จะไปติดตามผลงานนะครับ เพื่อนักเรียนนำผลงานมาซ่อมเสริม เพื่อให้เกรดได้บรรลุตาม เป้าตัวชี้วัดที่โรงเรียนได้ตั้งไว้นะครับ นะครับก็จะมีการบันทึกผลงานนักเรียนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เด็กชายซังวินนะครับ เด็กชายซังวินก็จะมีการส่งผลงานนะครับ ตั้งแต่แบบฝึกหัด สองจุดสี่ จนถึงแบบฝึกหัด สองจุดสองสี่ ครบถ้วน แต่ตก สองจุดสองแปด ตก สองจุดสี่หนึ่ง ไปนะครับ อันนี้ก็จะต้องไปตามกวดขันติดตามว่าเด็กชายซังวินทำไมใบนี้ไม่มี วันนั้นได้มาหรือเปล่า ถ้าไม่ได้มาเดี๋ยวรับใบงานเพิ่มจากคุณครูไปทำนะครับ และนอกจากนี้นะครับ นอกจากจะลงคะแนนแล้ว ผมยังใช้ในเรื่องของการตัดเกรดนะครับ ในการตัดเกรดในการเก็บข้อมูลพื้นฐานของผู้เรียนนะครับ ในการใบให้คะแนนก็ทำนะครับ ใช้ใบให้คะแนนจากอันนี้ก็ทำที่ไปเป็นคณะกรรมการตัดสินนะครับ Google Sheet นี่ก็จะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเป็นผู้ช่วยผมนะครับ เป็นผู้ช่วยในเรื่องคำนวณของผม เพราะเนื่องด้วยผมเป็นคุณครูอังกฤษ เรื่องการคำนวณสำหรับผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ขั้วตรงข้ามมาก Google Sheet ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ เป็นตัวช่วยของผมอย่างดีเลยนะครับ นี่คือการนำ Google Sheet เข้ามาใช้ในการจัดการชั้นเรียน แล้วก็การบริหารจัดการชั้นเรียนรู้ การจัดการการเรียนรู้ของผมนะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ เจ้าตัว Google Workspace ที่ผมมาใช้สุดท้ายก็ตัว Keep Notes นะครับ Keep Notes นะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ ผมจะใช้ในเรื่องของการจดบันทึกการประชุม หรือจดบันทึกคะแนนที่มันต้องเร่งด่วนนะครับ อย่างอันนี้นะครับ เท่าที่ทุกคนเห็นอันแรกเลยนะครับ หน้าที่วันเด็กครูเปา อันนี้จะเป็นเรื่องของการประชุมล่าสุดเมื่อเช้านี่เองนี่ครับสดๆร้อนๆเลย ว่าผมมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ในการเตรียมงานวันเด็ก หรืออย่างที่เห็นทางด้านขวามือนะครับ In the Park Test จี ทรี อันนี้จะเป็นการบันทึกคะแนนคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ว่ามีการเก็บคะแนนในชั้นเรียนเนี่ยนะครับ เรื่องของ In the Park เนี่ยนักเรียนคนใดนะครับ ได้คะแนนเท่าใดบ้างนะครับ ดูจากต้นข้าวนะครับ ต้นข้าวได้หนึ่งคะแนน กันยาได้ห้าคะแนน หรือรวมถึงการประชุมต่างๆกับทางโรงเรียนนะครับ หรือประชุมกับเขตพื้นที่ ผมก็จะมีการบันทึกไว้ในนี้นะครับ เพราะสามารถที่จะย้อนมาดูได้และข้อดีของมันนะครับ ถ้าเทียบกับการบันทึกในสมุดนะครับ ในสมุดอ่ะ เนื่องด้วยผมเป็นคนขี้ลืม บางครั้งผมก็ทำหาย บางครั้งผมก็ลืมว่าไปวางไว้ที่ไหน แต่ถ้าผมบันทึกไว้ในนี้ จะไม่มีวันหายยกเว้นแต่ผมมากดลบไปเอง และผมสามารถที่จะเช็คผ่านอุปกรณ์มือถือ แท็บเล็ต iPad หรือคอมพิวเตอร์ได้ตลอดเวลานะครับ เมื่อผอ.ทวงถามงานใดนะครับ ติดตามงานใดผมก็สามารถที่จะมาพิมพ์ค้นหาได้นะครับ ว่างานอันนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับเนี่ยสมมุติว่าผมจะหาเกี่ยวกับเรื่องของงานพัสดุ ผมก็พิมพ์คำว่าพัสดุลงไปนะครับ มันก็จะขึ้นเรื่องเกี่ยวกับพัสดุขึ้นมานะครับ ว่าพัสดุที่เราบันทึกไว้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ รหัสต่างๆ อะไรพวกนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ค่อนข้างที่เป็นตัวช่วยนะครับ เป็นเหมือนเลขาส่วนตัวของผมนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ นี่คือทั้งหมดที่ผมใช้ในเจ้าตัว Google Workspace for Education นะครับ ที่ผมนำมาใช้ในการจัดการชั้นเรียนบริหารชั้นเรียนของผมนะครับ ซึ่งผมก็ได้ประโยชน์มากนะครับ ได้ประโยชน์มาก ได้ประโยชน์มาก ถือว่าช่วยผมมากเลยนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ